ในค่ำคืนที่ไร้แสงจันทร์ บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่คุณมองเห็น แต่คือเสียงที่คุณได้ยิน และคืนนี้เสียงหัวเราะนั้น อาจกำลังเรียกชื่อคุณอยู่ก็ได้ เรื่อง ผีเต่าในบึงต้องห้าม ตอนที่หนึ่งบึงต้องห้าม ลมยามเย็นพัดผ่านกกในบึง เสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆแทบไม่ได้ยิน ต้นไม้รอบบึงสูงทึบปกคลุม กลิ่นโคลนและตะไคร่น้ำโชยออกมา ใครๆในหมู่บ้านก็เลี่ยงที่นี่ เขาเรียกมันว่าบึงต้องห้าม เพราะมีเรื่องเล่าหลอนมานาน ว่ามีผีเต่าคอยลากคนลงน้ำ คนแก่เล่าว่าเคยมีคนหาย ไม่มีศพไม่มีร่องรอยใดๆ แต่จะมีฟองน้ำผุดกลางบึง ตามด้วยเสียงดังคล้ายกะโหลกแตก ฉันชื่อพบเด็กม.ปลายปี3 บ้านฉันอยู่ไม่ไกลจากบึง แม่ห้ามไม่ให้มาเล่นแถวนี้ แต่ฉันก็แอบมาดูอยู่เสมอ บึงนี้มีอะไรบางอย่างดึงดูด แม้มันจะน่ากลัวก็ตาม วันนั้นฟ้าเริ่มมืดครึ้ม ฉันตัดสินใจเข้าใกล้บึงมากขึ้น ผิวน้ำเริ่มนิ่งผิดปกติ เหมือนทุกอย่างหยุดหายใจ ไม่มีเสียงแมลงไม่มีลม จู่ๆก็มีกลิ่นคาวเลือดโชย ฉันมองไปเห็นคลื่นเล็กๆ กลางบึงค่อยๆขยับเข้ามา มันดูไม่ใช่คลื่นธรรมดา เพราะมีเงาดำอยู่ใต้น้ำ หัวใจฉันเต้นแรงจนได้ยินชัด แล้วน้ำก็ปริออกเล็กน้อย มีเศษเปลือกแข็งๆโผล่มา มันคล้ายกระดองเต่าแต่ใหญ่ผิดปกติ ตาสีขาวขุ่นโผล่พ้นน้ำ มันมองตรงมาที่ฉันไม่กระพริบ ขนลุกซู่จนยืนแข็งอยู่กับที่ กระดองค่อยๆเคลื่อนมาช้าๆ ฉันถอยหลังอย่างระวัง แต่เท้าสะดุดรากไม้ล้มลงดังตุบ ตอนนั้นเองผิวน้ำก็ปั่นป่วนทันที เสียงน้ำกระเซ็นกระจายรอบตัว เหมือนมีบางอย่างพุ่งเข้ามา ฉันพยายามลุกขึ้นอย่างร้อนรน แต่รู้สึกเหมือนโคลนดูดเท้าไว้ ในความมืดมีเสียงหายใจแผ่ว ฉันหันไปเห็นหัวเต่าโผล่ครึ่งเดียว ปากมันเปิดเผยให้เห็นฟันแหลม ไม่เหมือนเต่าธรรมดาเลย มันส่งเสียงครางต่ำๆ เหมือนเสียงในคอคนแก่ จู่ๆมันหายลงใต้น้ำเงียบกริบ ฉันกลืนน้ำลายอย่างยากเย็น คิดว่ามันไปแล้ว แต่แล้วก็มีมือซีดๆโผล่จากน้ำ คว้าขาฉันอย่างแรง แรงดึงมหาศาลลากฉันไปข้างหน้า น้ำเย็นเฉียบกระแทกหน้า ทุกอย่างเริ่มมืดลงรอบตัว ฉันดิ้นสุดแรงเพื่อหลุดจากมือ รู้สึกเล็บมันข่วนขาเจ็บแสบ เสียงหัวเราะเบาๆดังจากใต้น้ำ ในน้ำมืดจนมองไม่เห็นอะไร แต่รู้ว่ามีเงาใหญ่ล้อมรอบ อยู่ๆก็เห็นแสงสว่างข้างบน ฉันรีบใช้แรงสุดท้ายพุ่งขึ้น โผล่พ้นน้ำหอบหายใจรุนแรง แต่ตรงหน้ากลับไม่ใช่ฝั่งบึง เป็นเกาะเล็กๆกลางน้ำ พื้นเต็มไปด้วยกระดองแตกๆ บางอันมีรอยเลือดแห้งติดอยู่ เสียงน้ำกระเพื่อมรอบเกาะดังไม่หยุด และเงาดำในน้ำยังวงเวียนอยู่ มันเหมือนกำลังรอเวลา ฉันเริ่มรู้แล้วว่าหนีไปไม่ได้ง่ายๆ นี่คงเป็นเพียงการเริ่มต้น ของสิ่งที่อยู่ในบึงต้องห้าม ตอนที่สองเกาะกระดองแตก ลมเย็นพัดแรงกว่าตอนแรก เสียงน้ำกระทบเกาะดังสม่ำเสมอ ฉันยืนตัวแข็งบนพื้นโคลน ไม่รู้ว่าควรทำยังไงต่อ รอบเกาะมีแต่ต้นกกแห้งๆ ฟังเหมือนเสียงซุบซิบตามลม มีกลิ่นคาวคละคลุ้งในอากาศ กระดองที่แตกวางเกลื่อนราวกับสุสาน บางชิ้นยังมีเศษเนื้อเน่าเกาะ ความเงียบทำให้ใจเต้นรัว ฉันมองรอบๆเพื่อหาทางหนี แต่ทุกทางมีน้ำล้อมรอบ และเงาดำยังวนอยู่ไม่ห่าง รู้สึกเหมือนมันกำลังจ้องฉัน กลางเกาะมีต้นไม้ต้นหนึ่ง รากมันพันรอบซากอะไรบางอย่าง พอเข้าไปดูใกล้ๆใจแทบหยุดเต้น เพราะนั่นคือโครงกระดูกคนทั้งร่าง กะโหลกยังมีรอยข่วนจากฟันแหลม ฉันถอยหลังทันทีที่เห็นโครงกระดูก หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมา ทันใดนั้นน้ำรอบเกาะก็ปั่นป่วน เสียงคล้ายโซ่เหล็กลากไปตามพื้น ฉันเหลียวมองแต่ไม่เห็นอะไร เพียงฟองน้ำผุดขึ้นไม่หยุด เสียงครางต่ำๆดังแผ่วลอยมา แล้วกระดองใหญ่ก็โผล่พ้นน้ำอีกครั้ง มันใกล้กว่าเดิมมาก ฉันเห็นชัดว่ามันมีแผลเป็นลึก ตาของมันยังขุ่นขาวไร้แวว ร่างมันใหญ่จนบังแสงบางส่วน เงามืดปกคลุมเกาะเกือบหมด ฉันถอยจนหลังชนต้นไม้ใหญ่ ในมือไม่มีอะไรจะป้องกันตัว ทุกอย่างเงียบลงอย่างน่ากลัว จากนั้นน้ำก็แตกกระจายพุ่งเข้ามา ฉันโดนคลื่นซัดกระเด็นลงน้ำ ร่างจมดิ่งอย่างควบคุมไม่ได้ น้ำเย็นเหมือนแทงทะลุผิวหนัง ในความมืดเห็นเงาใหญ่โอบล้อม เสียงหัวเราะเบาๆดังใกล้หู จู่ๆมีมือใครบางคนดึงแขนฉัน ดึงอย่างแรงขึ้นสู่ผิวน้ำ พอฉันโผล่ขึ้นมาก็เจอชายแก่ เขาอยู่บนเรือไม้เล็กๆ ใบหน้าซีดและดวงตาลึกโหล ชายแก่ไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว เพียงพายเรือห่างจากเกาะทันที ฉันมองกลับไปเห็นผิวน้ำปั่นป่วน เหมือนอะไรพยายามตามมา ชายแก่พายเรือด้วยแรงมหาศาล จนบึงกลับมานิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาหันมามองฉันแล้วเอ่ยเสียงแผ่ว หนีไปจากที่นี่ก่อนจะสายเกินไป เรือไม้เทียบท่าที่ตลิ่งอีกฝั่ง ชายแก่เดินขึ้นโดยไม่พูดต่อ ฉันรีบวิ่งตามไปถามเขา แต่เขากลับหายไปในหมอกทันที เหลือเพียงรอยเท้าบนดินชื้นๆ หัวใจฉันยังเต้นไม่หยุด ภาพเกาะกระดองแตกติดตา ในหัวเต็มไปด้วยคำถาม ชายแก่นั่นเป็นใคร ทำไมถึงช่วยฉันได้ทันเวลา แล้วเขารู้เรื่องผีเต่ามากแค่ไหน คืนนั้นฉันกลับบ้านด้วยความสับสน แม่มองหน้าฉันแล้วถามว่าไปไหนมา ฉันโกหกว่าหลงป่าเล่นกับเพื่อน แต่ในใจรู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่น เพราะบึงนั้นยังคงรอใครอีกคน และฉันกลัวว่าวันนั้นจะมาถึงเร็วๆ นี้ ตอนที่3เสียงพายกลางหมอก คืนนั้นฉันนอนไม่หลับเลย เสียงน้ำในหูยังดังอยู่ ภาพชายแก่บนเรือยังชัด ยิ่งนึกก็ยิ่งรู้สึกไม่ปลอดภัย แต่ความอยากรู้อยู่เหนือความกลัว ฉันตัดสินใจหาความจริง เช้ารุ่งขึ้นฉันไปถามคนแก่ในหมู่บ้าน ส่วนใหญ่เลี่ยงตอบแล้วเดินหนี มีเพียงป้าสมคิดที่ยอมเล่า เธอบอกว่าชายแก่นั้นชื่อขุน เคยเป็นชาวเรือจับปลาในบึง เมื่อหลายสิบปีก่อนครอบครัวเขาตายหมด ลูกเมียหายไปในบึงกลางคืนฝนตก ขุนออกหาตลอด3 วัน 3 คืน จนเจอเพียงกระดองแตกเกลื่อนฝั่ง จากนั้นเขาก็ไม่พูดกับใครอีก แต่บางคืนจะพายเรือในหมอก เหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่าง ป้าสมคิดเตือนฉันไม่ให้เข้าใกล้บึง เธอบอกว่าผีเต่าเกลียดคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะคนที่ลบหลู่เรื่องเก่า มีเด็กหนุ่มเคยท้าลงไปว่ายน้ำ รุ่งเช้าพบเพียงเสื้อผ้าลอยอยู่ ไม่มีใครกล้าค้นหาศพ เพราะใครลงไปก็มักไม่กลับ คำพูดนั้นยิ่งทำให้ฉันอยากพิสูจน์ ตอนบ่ายฉันเดินไปริมบึงอีกครั้ง หมอกเริ่มลอยแม้แดดยังแรง เงาน้ำดูนิ่งผิดปกติ ฉันได้ยินเสียงพายเรือแผ่วๆ เสียงดังสม่ำเสมอใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แต่พอมองไปกลับไม่มีเรือสักลำ เสียงนั้นวนรอบตัวเหมือนล้อเล่น หัวใจฉันเต้นถี่ขึ้นทุกที มือเย็นเฉียบทั้งที่แดดร้อน ทันใดนั้นหมอกหนาขึ้นอย่างรวดเร็ว โลกทั้งใบกลายเป็นสีขาวขุ่น เสียงพายหยุดกระทันหัน เหลือเพียงเสียงน้ำหยดลงจากที่สูง ฉันชะงักเพราะรู้ว่ามีบางอย่างอยู่ใกล้ เงาดำค่อยๆลอยขึ้นจากน้ำ เป็นหัวเต่าขนาดมหึมา ตาขาวขุ่นและรอยแผลยาวเต็มกระดอง มันไม่กระพริบตาแม้แต่น้อย ปากอ้าช้าๆเผยฟันแหลมเรียงกัน ฉันถอยแต่รู้สึกว่าพื้นหายไป ร่างจมลงในน้ำโดยไม่รู้ตัว ความเย็นกัดกินทุกส่วนของร่าง เงาใหญ่โอบล้อมเหมือนฝูงสัตว์ เสียงหัวเราะเบาๆลอยผ่านน้ำมา จากนั้นมือเย็นๆคว้าข้อมือฉันอีกครั้ง ฉันถูกดึงขึ้นพ้นน้ำอย่างแรง ล้มลงบนเรือไม้เล็กๆ ชายแก่ขุนจ้องหน้าฉันเงียบๆ ในตาเขามีแววเศร้าลึก เขาพายเรือออกจากหมอกทันที ครั้งนี้เขาพูดเพียงประโยคเดียว ถ้ายังอยากมีลมหายใจจงไปให้ไกล น้ำเสียงเขาหนักแน่นจนฉันพูดไม่ออก เมื่อเรือเทียบท่าเขาก็หายไปอีกครั้ง เหมือนร่างละลายเข้ากับหมอก ฉันยืนมองบึงที่กลับมานิ่ง แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิม เหมือนมีบางอย่างกำลังจดจำฉัน และไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน มันก็อาจตามมาถึงได้ทุกเวลา ตอนที่สี่ความลับในกระดอง หลังจากเหตุคืนนั้นฉันเริ่มฝันประหลาด ทุกครั้งในฝันมีบึงกลางหมอก กลางบึงมีเกาะกระดองแตก บนเกาะมีเงาคล้ายเต่าแต่เดินได้ มันส่งเสียงครางต่ำและมองมาที่ฉัน ในฝันฉันรู้ว่ามันอยากให้ตาม ตื่นมาทุกครั้งจะมีน้ำโคลนที่เท้า เหมือนเพิ่งเดินขึ้นจากบึง ความรู้สึกเริ่มกลายเป็นการเรียก ฉันพยายามหาข้อมูลจากตำราเก่า จนเจอเรื่องเล่าโบราณของหมู่บ้าน เมื่อ100 ปีก่อนมีหญิงชราจับเต่ามาขาย เธอจับแม้แต่เต่าแม่ที่มีไข่ คืนหนึ่งเธอหายไปจากบ้าน เช้าพบเพียงกระดองเต่าเต็มลาน บางคนว่าถูกคำสาปของวิญญาณเต่า เรื่องเล่าบอกว่าคำสาปนั้นไม่ตายไป แต่มันหาวิญญาณใหม่มาครอบงำ ทุกครั้งที่คนตายในบึง ดวงวิญญาณจะถูกขังในกระดอง กลายเป็นส่วนหนึ่งของผีเต่า นี่อาจเป็นเหตุผลที่มันฆ่าคน เพื่อเก็บวิญญาณมาขังเพิ่ม ฉันอ่านต่อจนเจอชื่อชายแก่ขุน ในบันทึกเก่าเขาเคยรอดจากบึง แต่เสียลูกเมียให้ผีเต่า ตั้งแต่นั้นเขาจึงออกพายเรือในหมอก เพื่อเตือนและช่วยคนที่กำลังถูกล่า ความจริงนี้ทำให้ฉันเริ่มเข้าใจ ว่าทำไมเขาถึงเจอฉันทุกครั้ง และทำไมเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เหมือนวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน คืนนั้นฝนตกหนักและฟ้าผ่า เสียงน้ำบึงดังกว่าทุกคืน ฉันนั่งมองจากหน้าต่างห้อง เห็นหมอกลอยหนามากผิดปกติ เสียงพายเรือดังขึ้นเรื่อยๆ ฉันรู้ว่าไม่ควรไปแต่ขาก้าวเอง ฝ่าฝนไปยังตลิ่งบึง ที่นั่นมีเรือไม้ของขุนรออยู่ เขามองฉันด้วยสายตาเคร่งเครียด บอกเพียงว่าคืนนี้มันจะออกล่า ถ้าอยากรู้ความจริงให้ตามมา ฉันขึ้นเรืออย่างไม่ลังเล หมอกปกคลุมเรืออย่างรวดเร็ว เสียงน้ำกระเพื่อมรอบๆดังขึ้น ราวกับมีหลายสิ่งว่ายวนใกล้ๆ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เรือหยุดกลางบึงในความมืด ขุนชี้ไปยังผิวน้ำที่ปั่นป่วน กระดองมหึมาลอยขึ้นอย่างช้าๆ ตาขาวขุ่นมองตรงมาที่เรา เสียงครางต่ำทำให้เลือดเย็นวาบ ขุนยืนขึ้นและพูดเป็นภาษาที่ไม่รู้จัก ทันใดนั้นน้ำรอบเรือเดือดปุดๆ เงามือมากมายโผล่จากน้ำ บางมือมีรอยแผลและเศษกระดอง ขุนหันมาพูดว่า นี่คือวิญญาณที่มันขังไว้ และถ้าไม่ทำอะไรคืนนี้ฉันจะเป็นหนึ่งในนั้น ทันใดนั้นผีเต่าพุ่งเข้ามา เรือไม้โคลงแรงเหมือนจะพลิก ฉันรู้แล้วว่าคืนนี้ไม่มีทางถอย ตอนที่5คืนแห่งการล่า เรือโคลงแรงจนแทบพลิกคว่ำ น้ำสาดใส่หน้ามองแทบไม่เห็น ขุนยืนมั่นกลางเรือไม่ขยับ ในมือเขาถือมีดสั้นสนิมเครอะ ตาของเขามุ่งไปที่เงาใต้น้ำ เสียงครางต่ำดังก้องบึง ฉันเห็นฟองน้ำผุดรอบเรือ เงาดำเคลื่อนเร็วเหมือนจะพุ่งขึ้น ขุนตะโกนให้ฉันนั่งต่ำ แล้วทันใดนั้นผิวน้ำก็แตกออก หัวเต่าใหญ่พุ่งขึ้นข้างเรือ ฟันแหลมกัดขอบไม้จนแตก กลิ่นคาวแรงจนน้ำตาไหล ฉันกำมีดเล็กในมือแน่น แต่ไม่รู้จะทำอะไรได้ เสียงหัวเราะแผ่วลอยมากับหมอก เหมือนมันรู้ว่าพวกเราหนีไม่พ้น ขุนพุ่งไปแทงกระดองมันเต็มแรง เสียงเหมือนโลหะกระทบหินดังสนั่น มีเพียงรอยขีดตื้นๆบนกระดอง มันโกรธจนสาดน้ำใส่เรือ คลื่นซัดแรงทำให้ฉันเกือบตก ขุนตะโกนให้พายเรือหนี แต่เรือเล็กขยับช้ากว่าที่คิด เงาใต้น้ำโอบล้อมเหมือนวงแหวน ฉันเห็นมือซีดๆโผล่ขึ้นหลายคู่ พวกมันจับขอบเรือดึงลงน้ำ ขุนใช้มีดฟันมือพวกนั้นหลุด แต่ยิ่งฟันก็ยิ่งมีมือเพิ่มขึ้น ผิวน้ำกลางบึงเดือดปุดรุนแรง กระดองมหึมากำลังจะโผล่ขึ้นมาเต็มตัว ฉันรู้ว่าเรือไม่รอดแน่ถ้าปะทะตรงๆ ขุนหันมามองฉันด้วยสายตาหนักใจ เขายื่นถุงผ้าขนาดเล็กให้ ในถุงมีเศษกระดองแตกรอยเลือดแห้ง ขุนบอกว่าเป็นหัวใจของมัน ถ้าเอาไปโยนลงน้ำลึกที่สุด มันจะอ่อนแรงและถอยหนี แต่คนถือหัวใจจะถูกตามจนตาย ฉันลังเลเพราะรู้ว่านั่นหมายถึงอะไร ขุนยิ้มเศร้าบอกว่าเขาแก่แล้ว ไม่มีอะไรต้องห่วงอีก ทันใดนั้นเขากระโดดลงน้ำพร้อมถุง เสียงน้ำกระแทกดังตูม ผีเต่าพุ่งตามขุนทันที ฉันได้ยินเสียงฟันแหลมกระแทกกระดูก น้ำรอบๆเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ำ หัวใจฉันเต้นถี่จนหูอื้อ ขุนหายไปพร้อมเสียงครางของมัน หมอกเริ่มจางลงทีละน้อย เงาดำใต้น้ำค่อยๆถอยห่าง แต่ฉันรู้ว่ามันยังไม่ตาย เพียงแค่บาดเจ็บและรอเวลา เรือไม้ลอยไปติดตลิ่งโดยไม่รู้ตัว ฉันเดินขึ้นฝั่งอย่างอ่อนแรง ในหัวมีแต่ภาพขุนจมลงน้ำ มือที่เคยช่วยฉันหายไปตลอดกาล หมู่บ้านยังเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในความเงียบมีสายตาบางอย่างจ้องอยู่ คืนนั้นฉันฝันเห็นขุนนั่งในเรือ เขามองฉันแล้วพยักหน้า ด้านหลังเขาในหมอกมีเงากระดองใหญ่ เสียงครางต่ำดังลึกจากบึง เหมือนบอกว่ามันยังไม่จบ และวันล่าครั้งต่อไปกำลังใกล้เข้ามา ตอนที่6กระดองสุดท้าย หลายวันผ่านไปหมอกยังปกคลุมบึง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แม้กลางวัน แต่ฉันรู้ว่ามันยังอยู่ใต้ผิวน้ำ ความฝันเริ่มชัดเจนขึ้นทุกคืน ฉันฝันว่าเดินบนเกาะกระดองแตก รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงครางต่ำ เงาเต่าเดินวนเหมือนเฝ้าบางสิ่ง ตรงกลางเกาะมีหลุมลึกมืดสนิท ในหลุมนั้นมีแสงวูบวาบเหมือนตา ทุกครั้งที่ฉันก้มลงมอง ความเย็นจะแทรกเข้าทั่วร่าง คืนนี้ฉันตื่นขึ้นพร้อมเสียงพายเรือ เสียงดังชัดราวกับอยู่ใต้หน้าต่าง ฉันเดินไปดูแต่ไม่เห็นใคร มีเพียงหมอกลอยต่ำเหนือพื้นน้ำ หัวใจเต้นแรงราวกับถูกเรียก ฉันตัดสินใจเดินลงไปตลิ่ง แสงจันทร์ลอดหมอกอย่างสลัว กลางบึงมีเงาเรือลอยอยู่นิ่ง บนเรือนั้นมีชายแก่ขุนนั่งเงียบ เขาโบกมือเรียกช้าๆ แม้รู้ว่าเขาตายไปแล้ว แต่ขากลับก้าวเข้าเรือโดยไม่คิด ทันทีที่ขึ้นเรือหมอกหนาทึบล้อมรอบ บึงเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ขุนไม่พูดสักคำเพียงพายตรงไป หมอกเปิดทางสู่เกาะกระดองแตก พื้นเกาะยังเต็มไปด้วยซากแตกๆ แต่กลางเกาะมีสิ่งใหม่โผล่ขึ้น เป็นกระดองใหญ่กว่าทุกชิ้นที่เคยเห็น บนกระดองมีรอยเลือดสดๆ ขุนหยุดเรือและมองฉันนิ่ง เขาชี้ไปที่กระดองนั้นราวกับสั่งให้ทำอะไรบางอย่าง ฉันก้าวขึ้นเกาะอย่างระวัง พื้นโคลนลื่นจนเกือบล้ม เมื่อเดินถึงกระดองก็ได้ยินเสียงในหัว เสียงนั้นไม่ใช่ของขุน มันต่ำลึกและเต็มไปด้วยความโกรธ มันบอกให้ฉันเปิดกระดองออก มือฉันสั่นแต่กลับทำตามอย่างไม่รู้ตัว ใต้กระดองมีหัวใจเต้นช้าๆ ไม่ใช่หัวใจคนและไม่ใช่สัตว์ ผิวมันเหมือนหินแต่มีเลือดซึม ทันใดนั้นน้ำรอบเกาะเดือดพล่าน ผีเต่าโผล่ขึ้นจากบึงเต็มตัว ร่างมันใหญ่ปิดดวงจันทร์มืดสนิท ตาขาวขุ่นมองฉันด้วยความหิวโหย ขุนตะโกนให้ทำลายหัวใจนั้น แต่เสียงในหัวบอกว่าอย่าแตะต้อง เพราะถ้าทำมันจะอยู่ในตัวฉันแทน ฉันยืนค้างกลางเกาะ หัวใจเต่าเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ขุนกระโดดขึ้นเกาะและพยายามแย่ง ทันใดนั้นผีเต่าพุ่งเข้าหาเขา เสียงกระดองกระแทกกระดูกดังสนั่น เลือดกระเด็นเปื้อนพื้นโคลน ฉันมองขุนล้มลงไร้แรง มือเขายื่นมาทางฉันพร้อมตะโกนครั้งสุดท้าย จบเรื่องนี้ซะก่อนมันจะเลือกเจ้าของใหม่ ฉันกัดฟันยกหัวใจขึ้นสูง แล้วฟาดลงกับหินเต็มแรง เสียงแตกดังสะท้อนทั่วบึง ร่างผีเต่ากระตุกก่อนจมหาย หมอกสลายเงียบงันไปทั้งบึง แต่ในวินาทีนั้นฉันรู้สึกแปลก ในอกข้างซ้ายมีจังหวะเต้นเพิ่มขึ้น และเสียงครางต่ำๆเริ่มดังในหัวอีกครั้ง ทุกเสียงหัวเราะมีที่มา แต่ไม่ใช่ทุกครั้งที่คุณควรหาที่มา เพราะบางสิ่งอาจไม่อยากให้คุณรู้ว่า มันอยู่ใกล้แค่เอื้อม และกำลังรอให้คุณหันไปมอง